ขอเชิญท่านที่รักสุขภาพเข้าร่วมการอบรมปฏิบัติการหลักสูตรผสมผสานนานาชาติ ล้างพิษตับสำหรับคนเมือง รุ่นที่ ยี่สิบห้า เพื่อฝ่าวิกฤตช่วย NEWS วัน สนใจสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ เอ เอสที วี ช็อป บ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ ปฐมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม ณ บ้านพระอาทิตย์ โดยอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ เปิดอบรมวันเสาร์ที่ สิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม ณ โรงแรมฟอรัมพาร์ค สาทร รีบสมัครด่วน รับจำนวนจำกัดเพียง ห้าสิบ ท่าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม ห้า ห้า สอง ห้า และ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า สอง สี่ หก ห้า สี่